อ๋อ นี่ โอ้ ขอยย่านดำเลยพี่น้องบ่ให้เห็นหน้าเห็นตาเด้อ มังมีต้นนี่เป็นสามหน่วยนี่บ่ โอ้ม่วงเนาะ
ฮะ
มีเสยม่วงวะ
ม่วงบ่ คุณแม่อยาก
เอาไปตำมาแล้วสุกวะ กระเด็นไปเลย มังม่วงเออ เคยหยังบ่แม่นน้ำดอกไม้นะ มังม่วงธรรมดา อกล่องโอ้บ่ ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
มาแต่ ร้อยเอ็ด
ร้อยร้อยเอ็ด มะม่วงร้อยเอ็ดใช่ไหม <laughs> ว่าไทยบุแข็งแห้งว่าอะไรเจ็บคอเลยพี่น้องบ่จักว่า